คุณผู้ชมคะล่าความจริงยังคงเกาะติดความคืบหน้าในคดีแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบรายใหญ่ของประเทศ เครือข่ายของนายวิชัยปั้นงามนะคะ ซึ่งล่าสุดเองฝั่งของปลัดยุติธรรมขออภัยค่ะรองปลัดยุติธรรมนะคะ เตรียมจะส่งบันทึกลับถึงรัฐมนตรียุติธรรมค่ะ เปิดเผยรายชื่อนะคะ ในนั้นจะมีรายชื่อของข้าราชการนับพันรายทีเดียว ที่ไปมีเอี่ยวกับคดีเงินกู้นอกระบบคดีนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะ ฝั่งของหัวหน้าแก๊งเจ้าพ่อเงินกู้อย่างนายวิชัย ก็เตรียมจะเดินทางกลับมาในวันพุธนี้ตำรวจบอกว่าเตรียมจะไปล็อกตัวมาดำเนินคดีด้วยนะคะ
ค่ะความคืบหน้าประเด็นนี้นะคะรองปลัดกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิค่ะบอกว่าล่าสุดก็เร่งเดินหน้าตรวจสอบรายชื่อเจ้าหน้าที่รัฐที่เอี่ยวกับเครือข่ายดังกล่าวแล้วจะทำบันทึกลับส่งถึงคุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะคาดว่ามีอยู่ประมาณ 1,000 รายชื่อจะต้องส่งต่อข้อมูลไปยังศอตช.นะคะเพื่อตรวจสอบว่าแต่ละคนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้ยังไงบ้างส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตถึงบุคคลที่อยู่ในเครือข่ายว่ามีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยประเด็นนี้รองปลัดกระทรวงยุติธรรมบอกว่าหลักฐานยังไม่แน่นหนาพอที่จะมัดตัวได้ค่ะมีแต่คำพูดมีแต่พยานบุคคลส่วนการตรวจสอบพยานเอกสารก็ยังไม่พบประเด็นที่น่าสงสัยแต่พนักงานสอบสวนก็ตั้งประเด็นนี้ไว้นะคะสัปดาห์นี้จะประชุมกับทางปปง.อีกครั้งหนึ่งเพื่อติดตามความคืบหน้าเรื่องเส้นทางการเงินด้วยเพราะว่าทางปปง.เขาก็ยึดและอายัดทรัพย์ของเครือข่ายนี้ไปแล้ว150ล้านบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องของการติดต่อขอมอบตัวนายวิชัยนะคะพบว่ามีการส่งหนังสือขอเข้ามอบตัว และก็มีบุคคลที่เป็นผู้เดินทางมาประสานในเรื่องนี้ ตัวเองก็ได้หารือกันกับทางพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมือง อธิบดี DSI เพื่อจะไปรับตัวนายวิชัยที่จะขอมอบตัว หลังจากที่เดินทางกลับมาจากญี่ปุ่น 28 ธันวาคมนี้ช่วงเวลา 5:30 นนะคะ ซึ่งทางพนักงานสอบสวน DSI จะเดินทางไปรับตัวถึงสนามบินสุวรรณภูมิและก็เชื่อว่านายวิชัยเองจะไม่หลบหนีและกลับมาสู้คดีนะคะ เดี๋ยวตามติดความคืบหน้าคดีนี้คุณผู้ชมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เองศาลอาญาจังหวัดธัญบุรีก็อนุมัติหมายจับนายวิชัยหรือว่าเสียชัยปั้นงาม
ค่ะ
รวมไปถึงนายชัยวุฒิวิวัฒนาอารีกุลนะคะ ในข้อหาประกอบธุรกิจเรื่องของการให้สินเชื่อ โดยไม่รับอนุญาตและก็เป็นการเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตรานะคะ
ค่ะ
เปิดประวัติของนายวิชัยดูคุณสุชาดาคะคือเป็นนายทุนรายใหญ่เป็นเจ้าของธุรกิจปล่อยเงินกู้แบบรายวันนะคะ ลักษณะคือทำเป็นแฟรนไชส์ให้เงินไปหมุนเวียนก่อนประมาณ 500,000 บาท ให้ตัวแทนไปปล่อยและเก็บดอกเบี้ยกินส่วนต่าง แต่ว่าถ้าใครไม่จ่ายหรือว่าจ่ายช้าก็จะส่งแก๊งหมวกกันน็อคไปตามไล่ล่านะคะ
ค่ะ คดีนี้ถือเป็นคดีใหญ่นะคะเพราะว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยกว่า 4,000 ล้านบาทค่ะเดี๋ยวต้องติดตามความคืบหน้ากัน